สวัสดีครับ คลิปนี้ก็พามาชม สวนเกษตรพอเพียงนะครับ เกษตรผสมผสานนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสาครับ สาไว้เลี้ยงปลาครับผม ปลูกพวกผลไม้ ปลูกกล้วย พวกอย่างหลายอย่างครับ ปลูกพวกไอ้ม่วงแหน่ มะพร้าวแหน่นะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นแผงโซลาร์เซลล์ครับ เป็นน้ำใช้พลังงานแสงอาทิตย์ครับ ตอนนี้น้าเลาก็สิมาปลูกครับ อันนี้ก็มาไถให้เพิ่นนั่นแหละครับ ไถแล้วก็มายกร่องให้เลา เพิ่นจะมาปลูก อ่า พวกผักครับ ปลูกผัก ปลูกนั่นปลูกนี่นะครับ หลายอย่างครับ บรรยากาศนี่ก็สวยงามครับ สวยงามมากๆเลยครับผม ตรงนี้ก็ปลูกหลายอย่างครับผม ปลูกพวกตะไคร้ พวกมะพร้าวเอย กล้วยเอยนะครับ หลายอย่างครับ ผสมผสานกันไป บรรยากาศก็สวยงามครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผม